สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง การแก้ปัญหา ในการ Ctrl Z กลับไปให้ได้เยอะมากที่สุดที่เป็นไปได้นะครับผม ถ้าเราเปิดเครื่องมาโดยเบื้องต้นจะเป็นยังไงก็ลองดูนะครับว่าการ Ctrl Z ที่ ในระบบมัน default มาให้มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเปิดมาจาก default ของเครื่องเลยก็อาจจะไม่รู้ว่า เรา ทำที่ เรียกอะไรดีครับ เราสามารถกด redo ได้ประมาณสักไม่กี่ครั้ง น่าจะ 20 ครั้งนะครับที่เป็น default ของเครื่อง ซึ่งถ้าโดยปกติ ก็เรียกว่าคงไม่พอแล้วครับ เพราะว่าเราทำกันจริงๆ เราทำกันเยอะมากบางทีทำผิดไปไกลอะไรอย่างเงี้ยเผลอ รวมตั้งผิด หรือว่าจะถอยผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราต้องการ Ctrl Z กลับไป ให้ไปถึงจุดก่อนที่มันจะผิดนะครับผม ซึ่งโดยปกติเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่า 3ds Max อ่ะ จะใช้ประมาณสัก 20 ครั้ง โดย default ที่เขาตั้งมาให้ ดังนั้น เราต้องปรับจำนวนตัวนี้เพิ่ม อย่าให้มันน้อยเกินไปเพราะว่าเราจะถอยกลับไม่ได้ อย่างตอนนี้ผมจะลองดูก่อนนะครับว่า เท่าที่ทำได้มันจะเท่าไหร่เลย4คูณ5 20 4 5 20ขออีกสักชุดแล้วกันนะครับ ขออีก2ชุดเลยครับ เพราะนั้นตอนเริ่มต้นคลิปอะเรามีไอ้แท่งนี้อยู่แท่งเดียวเนาะตอนนี้เหลือมาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้20 ตัว 22 ตัว ผมจะมาลองกดดูนะครับผมว่าได้กี่ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 20 ครั้งนะครับผม สังเกตดูได้ เพราะนั้นสิ่งที่ต้องปรับในตรงนี้ก็อยู่ที่ preference นะครับผมอยู่ตรง customize แล้วก็มา preference ตรงนี้กดเข้าไป โดย default สังเกตดูครับตรงนี้นะครับ Scene Undo เขาให้มา 20 level อยู่แล้ว น้อยไป ผมต้องการมากกว่านั้น ผมต้องการ สูงสุด ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะได้ 500 เดี๋ยวนี้ล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยัง 500 อยู่นะครับผมก็ 500 ก็ set maximum ไปเลย เพราะนั้นก็อย่าผิดพลาดเกิน 500 ครั้งนะครับผม ห้ามถอยกลับจน step เกิน 500 ครั้งมันไม่ดีนะครับผม เนี่ยถ้าอย่างนี้เสร็จเมื่อกี้ 20 เนาะ เดี๋ยวคราวนี้ลองเริ่มใหม่ดูว่าเท่าไหร่ละ เราก็ทำอย่างเงี้ย เพื่อจะ test เฉยๆแล้วครับว่ามัน ได้เกิน 20 จริงเปล่า ถ้าบวกของเก่าจริงๆ ตอนนี้ก็น่าจะทะลุ 25 แล้วล่ะ เป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเรา back กลับไปสูงสุดเรากลับไปแค่ 4 เนาะ ความจริงก็มีข้างๆให้ดูนะ เดี๋ยวแอบดูนะว่าตอนนี้น่าจะเกือบ 30 แล้วล่ะครับ 29ให้ครบ 30 เลยแล้วกัน 30 ตัว มา เดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้ผมจะกด Ctrl Z กลับไปได้กี่ครั้งครับ เมื่อกี้ผมความจริงเซตไป 500 มันควรต้องได้ 500 ครั้งแล้วครับผม แต่ว่าลอง test ให้ดูนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 เกิน 20 นะครับ 22 23 24 25 26 27 28 แต่เมื่อกี้มันโดนตัดอยู่ตรงนี้ก็คือความจริงถ้าเกิด test สัก 500 ครั้งได้ก็คงได้ 500 ครั้งแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากผมก็เมื่อยครับขี้เกียจทำต่อก็เลยทำแค่นี้ เพราะนั้นปัญหารอบนี้ก็คือ ในการแก้ปัญหาคือเราต้องการ จัดการ การ undo ให้ครบ5ให้ได้มากกว่า 20 ครั้งนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ดูการ setting ง่ายๆ วันนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ หวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านนะครับ เป็นการ setting ง่ายๆ ในการเตรียมเครื่อง 3ds Max ให้พร้อมใช้งาน ในการทำงานครั้งแรกๆนะครับผม หวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ